เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถ Honda Accord นะคะ รถหรู Luxury สไตล์ผู้บริหารมารีวิวให้ชมนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ค่ะนะคะ ได้โฉมปี สองพันสิบเก้า นะ สภาพตัวรถสวยแล้วก็ราคาค่อนข้างดีเลยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามารีวิวให้ชมนะคะ คันนี้นะคะเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะคะ สภาพคือสวยมากนะคะท่านผู้ชม ขนาดเงาสะท้อนแสงมานะคะ สีตัวรถยังเด่นๆแจ่มๆอยู่เลยนะคะ เดิมทั้งคันค่ะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพามาชมรายละเอียดสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของโฉมด้านหน้าเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ตัวไอไฟเนี่ยหน้าเนี่ยนะคะเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ ตัวรถสวยเดิมทั้งคันนะคะ Luxury Premium สุดๆเลยนะคะ ไฮโซหรูหรานะคะ เป็นสวดทรงโฉมที่ดูน่าสนใจแล้วก็น่าใช้งานมากๆ แล้วยิ่งเป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดในราคานี้นะคะ ใครตามหาอยู่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าแล้วกดเบอร์โทรหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ดูรายละเอียดรอบคันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูด้านข้างนะคะ แก็บข้างนะคะรูเหลี่ยมสันตัวรถรวมไปถึงฝากระโปรงนะคะ น้องจ๋ารีวิวด้วยกล้องสดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเหลี่ยมสันฝากระโปรงจะเห็นคมชัดนะคะ อันนี้ก็คือรอยละอองฝนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม แต่ให้ดูนะคะ ฝากระโปรงสีผิวตัวรถต่างๆนะคะ รายละเอียดรอบคันคือสวยเดิมทั้งหมดนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ สกรูห้ารูนะคะ ดิสสี่ล้อนะคะท่านผู้ชม ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดรอยแก้ไขนะคะ สภาพเดิมสภาพสวย แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ได้เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ ที่เปิดโครเมียมนะคะ เป็น Smart Entry แล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วนะคะ กระจกอยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครตามหารถรุ่นนี้สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปไว้ใช้งานยาวๆได้เลยนะ ไฟท้ายนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่ใสๆอยู่เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ เพราะว่ารถของเราเป็นรถพร้อมใช้พร้อมขับ ถ้าดูพูดถึงล้อแม็กเนี่ยนะคะ ตัวลายล้อแม็กเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ลายล้อแม็กเนี่ยก็คือกินขาดแล้วนะ ความสวยความเดิม ยางก็ได้ยางยี่ห้อมิชลินนะคะท่านผู้ชมนะ ซีรีส์ยางได้อยู่ที่ สอง สาม ห้าทับสี่สาม อาร์ สิบแปด นะคะ สวยมากนะคะ ทรงสวยค่ะ ทรงสวยนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ต ทรงวัยรุ่นนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ไฮบริด มีเซ็นเซอร์ถอย มีกล้องถอยเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ระบบการทำงานถือว่าดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ สปอยเลอร์ออกมานิดนึงนะคะ โครงสร้างสวย ดีไซน์เฉียบคมนะคะ รายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมทั้งหมดนะคะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ที่ใครที่อยากได้ฟรีดาวน์เนี่ยราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ผ่อนที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งออกได้ทั่วประเทศนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะ สวยๆกว้างๆเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถาดรองท้ายเราสามารถซื้อพลาสติกมาใส่ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูตัวน็อตด้านท้ายนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ กิ๊บล็อกต่างๆ อยู่ในสภาพเดิมนะคะน็อตสวยเดิมนะคะ ตัวซีลลายซีลต่างๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะ ใครตามหาอยู่อยากได้รถไว้ใช้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนนะคะท่านผู้ชมนะคะรอยเม็ดอาร์คสวยเดิมนะ ใครที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงรถอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ นี่ด้านล่างก็จะมีในส่วนของอ่าถุงไม่ใช่ถุงนะคะ ถังดับเพลิงให้นะคะ แล้วก็ชุดซ่อมยางนะคะ ถ้าเป็นไฮบริดตัว Honda เนี่ยนะคะ ใหม่ๆมาเขาจะไม่มีล้ออะไรให้เนาะเขาจะเป็นชุดชุดซ่อมยางให้ ตรงด้านหลังก็เป็นกระจกไร้ฝ้านะคะ คือให้ดูว่ารถเนี่ยไม่มีตำหนิแล้วก็เดิมทั้งคันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถือว่าสวยเลยนะคะ นี่คือแค่ภายนอกนะ ถ้าเจอภายในเนี่ยสวยกว่านี้แน่นอน ใครตามหาไฮบริดสภาพสวยๆดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเลยนะคะ ล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ ถ้าล้อแม็กเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะ พูดถึงตัว Accord นะ สภาพสวยทรงสวยจริงนะคะ นี่นะ โอเค สภาพรถคือดีมาก คือสวยมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจ๋าจะเปิดให้ดูภายในนะ อันนี้คือฝั่งมืดนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะคะ เอฟ ซี ที่เห็นคลิปนี้นะคะ น้องจ๋าฝากกดติดตามนิดนึงนะ หรือถ้าสนใจอยากให้น้องจ๋ารีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติมเข้ามา ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะสวยเลยนะคะ ตัวแก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ในสภาพเดิมนะคะ เนี่ยรายละเอียดการใช้งานสีเสือนะคะ รวมไปถึงกระจกหูช้างอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะ แผงประตูก็จะมีม่านให้นะ แผงประตูก็มีม่านให้ แล้วก็ลายไม้ตรงผาแผงประตูก็เป็นของ standard เดิมๆสวย ทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ โครงสร้างเสา A เสา B นะคะ อยู่สภาพเดิมนี่ช่องแอร์นะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมาก กระป๋องจิงโจ้ก็ไม่มีชำรุดไม่มีขาดนะคะ ราคาถือว่าดีเลยนะคะท่านผู้ชม headroom สะอาดสะอ้าน เบาะกว้างเบาะแท้เบาะเดิมนะคะ พร้อมใช้งานเลย นี่คือรถมือสองนะคะ นี่คือรถมือสองนี่อ่ะนี่มาดูนะคะ เบาะเนี่ยนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมๆ ที่พักแขนก็ไม่มีขาดนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะ หนังไม่มีย่น แล้วก็โหมดตรงคอนโซลเกียร์ก็จะมีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีหน้าจอนะคะแอร์ออโต้มองกล้องถอยหลังนะคะท่านผู้ชมนี่รายละเอียดโครงสร้างนะคะ ช่องแอร์นะคะคอนโซลด้านหน้าสวยใหม่นะคะ สดนะคะน็อตโครงสร้างเสา A นะคะน็อตทุกตัวไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมให้ดูกันสภาพชัดๆเลยนะคะ นี่แผงประตูนะ รายละเอียดคือสวยมากนะคะ ภายในก็คือดูกว้างนะคะท่านผู้ชม ภายในกว้างมากเลยนะคะ Honda เนี่ยเขาก็ให้เรื่องความกว้างมาอยู่แล้วนะคะ Honda นะเขาให้เรื่องความกว้างมานะคะ ใครที่กังวลในส่วนของเรื่องคุณภาพเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบ inspector ให้อยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ คุณลูกค้ากดติดตามหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถสวยๆที่เพชรยนต์นะคะ มาดูแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ อ่าที่ปรับเบาะเบาะ memory card นะคะทั้งถึงสองเบาะแล้วก็มี อ่าที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ออโต้สองบานนะคะ ที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมสภาพสวยสภาพเดิมนะคะน็อตโครงสร้างเสา เอ นะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะใครที่ตามหารถสวยๆนะคะน้องก็จะมีเสริมให้ มาดูสภาพพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคือไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากนะคะ มี cruise control นะคะ Paddle Shift มีครบนะคะ มีระบบป้องกันออกนอกเลนด้วย คือคุ้มมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ Apple CarPlay มีครบนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอัตโนมัติได้ปกติเลยนะคะ ฟังก์ชันระบบความปลอดภัยหรือว่าการใช้งานไฮเทคต่างๆเนี่ยนะคะ ของ Accord เนี่ยเขาก็ให้ตอบโจทย์มานะคะ เยอะมาพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์กันนะคะ สวยมากคันนี้นะท่านผู้ชมนะคะ สวยมากนะคะ เอามารีวิวให้ชมแบบสภาพเดิมๆเลย เพราะว่ารถของเราเราก็คัดสรรคุณภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะ Accord เขาก็ได้จุดเด่นในส่วนของทรวดทรงนะคะ แล้วก็การออกแบบที่ดูสปอร์ตทันสมัยนะคะ แล้วก็ดูกว้างนะคะ ครบเลยนะคะ Adaptive Cruise Control Cruise Control การป้องกันออกนอกเลนรุ่นนี้นะคะ มีครบหมดนะคะ หรือว่าป้องกันนะคะ การเบรกการการชนคันด้านหน้านะคะเนี่ยก็คือให้ครบมาหมดเลยเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์กันค่ะ มาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็เบนซินนะคะ แล้วก็เป็นระบบไฮบริดด้วยนะคะ แต่เครื่องยนต์เนี่ย คันนี้ไม่ใช้ไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะคะ แต่เครื่องยนต์ยังดูสวย ยังดูสด ดูสะอาด ดูใหม่ ดูแน่นอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ให้ดูนะคะท่านผู้ชม นี่เบ้าโช้คกระบอกโช้คตัวน็อตนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ เบ้าโช้คก็จะเป็นส่วนของโช้คไฮดรอลิกนะคะท่านผู้ชมนะ นี่นะคะน็อตคันหน้ากิ๊บล็อกต่างๆ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ โครงสร้างเครื่องยนต์นะคะ อยู่ในสภาพดีเลยนะคะ สภาพดีเยี่ยมเครื่องแน่นๆนะคะ เครื่องยนต์ทนๆ เอาไปใช้งานในระยะยาวๆ แบตเตอรี่นะคะ ก็คือเราจะเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบ ถ้ามันเสื่อมสภาพแล้วหรือยังไงเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกใหม่เนาะ แต่ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ แล้วก็เขาก็มีรับประกันศูนย์อยู่แล้วนะคะ สิบ ปีนะคะท่านผู้ชมนะคะ คันนี้ก็ได้ปี สองพันสิบเก้า นะ นี่เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมถ้าซื้อรถสองระบบไฮบริดนะคะคุณลูกค้านะคะอย่างเช่นคันนี้เขาจะเป็นรถหน่วยงานที่เขาดูแล maintenance ตลอดเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปใช้งานต่อเนี่ยรับรองความปลอดภัยนะคะรับรองนะคะเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อดีของลูกค้าที่ได้เข้ามาเลือกซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะใครสนใจติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋านะคะเราเปิดทำการทุกวันนะคะที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศเตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรกริ้งกลางมาปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ก่อนได้นะคะการขับขี่ก็นุ่มนะคะช่วงล่างนิ่มแล้วก็ ห้องภายในห้องโดยสารเนี่ยก็เก็บนะคะก็เก็บเสียงดีด้วยนะคะเสียงเนี่ยนะคะจากเสียงด้านนอกหรือเสียงฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่งภายในปิดประตูเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกเลยถือว่าคุ้มนะคะคันนี้ในราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถสไตล์ Luxury ผู้บริหารไปใช้งานในสภาพสวยๆแบบว่าไม่ต้องใช้งบดาวก็สามารถเป็นเจ้าของได้ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเพชรยนต์ด่วนๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะน้องจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ